คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราก็จะรวบรวมบทสัมภาษณ์ของน้องซันกรวิชญ์ ทะสานะครับ ก็ สองสาม วันที่ผ่านมาเรายังไม่ได้มีสกู๊ปคอนเทนต์ของน้องซันเลยนะฮะ คราวนี้ก็รวบมัดไว้ทีเดียวเลยนะฮะ หลังจากที่เจ้าตัวเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเจฟยูไนเต็ดทีมใน เจ ทู นะครับ ก็น่าจะผ่านเข้ามาในวันที่ เจ็ด ที่ แปด แล้วนะครับ ก็เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันนะฮะ ก็จะเสร็จสิ้นการทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเจฟยูไนเต็ด เดี๋ยวไปดูทัศนคติที่ผ่านมาของเจ้าตัวกันดีกว่านะครับ ที่ผ่านมานะ่ะมีเกมอุ่นเครื่องของสโมสรเจฟยูไนเต็ดกับทีมของตอเรสนะฮะที่อยู่ในเจลีกด้วย และก็มีในส่วนของการฝึกซ้อมที่ผ่านมาด้วยนะฮะ เอามาฝากแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United กันครับ
สวัสดีครับ มาพบกับน้องซันกรวิชญ์แล้วครับวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ การซ้อมของวันนี้
ก็ตอนเช้าจะเป็นพักไปครับไม่ไม่มีโปรแกรมส่วน ช่วงบ่ายจะเป็น อุ่นเครื่องลงทีมครับ เจอกับ เอ่อทีมตอเลสอะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ
ซากันโทสุ
อาคันโทซูอะไรสักอย่างนี่แหละอ่า ก็ ก็จะเป็นตัวหลักมากกว่าฮะตัวหลักที่เขาจะใช้ในการเล่นลีกลงไปอุ่นเครื่อง ส่วนอีกกลุ่มก็ก็จะแยกออกมาซ้อมอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งก็ก็ก็แพ้ไปวันนี้
ครับ จากที่เรานั่งดูการเล่นของระหว่างสองทีมนี้ ในมุมมองเรามองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกว่ายังยัง ทีมต่างกันเยอะฮะระหว่าง เจลีกกับ เจ ทู ในในสองทีมนี้ ซึ่ง ซึ่งเจฟยูไนเต็ดจะจะดู เล่นไม่ไม่เหมือนซ้อมหรือว่ากดดันไปหน่อย ทำให้ทำให้ ผลออกมาแบบ พลาดอาจจะพลาดง่ายหรืออาจจะอะไรอย่างนี้ฮะ ส่วนอีกฝั่งก็ก็ถือว่า ค่อนข้างดีเลยครับ ทั้งทั้ง ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเขาเขา สมกับที่ เป็นเจลีกจริงๆ เขา ระบบการเล่นแท็กติก หรือว่าความสามารถเฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งโอ้เห็นตอนเลสด้วยก็ <laughs> สุดสุดยอดนะ
แล้วจากการดู การอุ่นเครื่องวันเนี้ยเราคิดว่าจะ สามารถนำไปช่วยพัฒนาการเล่นของเราได้หรือเปล่าครับ
ก็ ดูจะรู้ว่า ฟุตบอลที่เขาไปได้ไกลจริงๆ หรือว่าไปในระดับสูงๆนั้นเขาเขาเขาต้อง มีความเตรียมพร้อมมากอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมอยู่กับเจฟยูไนเต็ดรู้สึกว่าเขาเตรียมพร้อมดีนะครับเขาเขาดูแลตัวเองเขามีวินัยเขา ในการซ้อมเขาเต็มที่มากจริงๆ แต่ว่าพอไป เจอกันในสนามมันมีแรงกดดันมากกว่านั้นมันมี หลายๆสิ่ง ซึ่งฝั่ง ทีมมันชื่อทีมอะไรอะ <laughs> จำไม่ได้อีก
ซากันโทสุ
อีกฝั่งหนึ่งคือเขาเขา จะครองเกมแทบได้ทั้งหมดคือ ความกดดันแทบจะไม่มีเลยความนิ่งความอะไรเงี้ยคือคือทำให้เห็นว่า คุณต้องพร้อมจริงๆในการเล่นแมตช์แมตช์หนึ่งแล้วก็ ก็จะได้ในส่วน เขาเรียกว่าความเป็นมืออาชีพมากกว่าฮะฝั่ง ความเตรียมพร้อมการกินการนอนการซ้อมคือมันต้องมาทุกอย่างถึงถึงจะลงไปใช้ในสนามได้จริงๆเพราะว่า ขนาดเจฟยูไนเต็ดเขา ดูแลดีมากเขาเขายัง เกิดข้อผิดพลาดในสนามที่เยอะมากเหมือนกัน
มาพบกับน้องซันกรวิชญ์แล้วครับวันนี้ เอ่อเป็นยังไงบ้างครับการซ้อมวันนี้
ก็ ตอนเช้าจะพักฮะจากจากเมื่อวานที่อุ่นเครื่องมาอะไรเงี้ย ส่วน ตอนบ่าย ก็จะมี การซ้อมที่แบบไม่หนักมากเป็นการ recovery ร่างกายด้วยอะไรเงี้ยครับมีการแบ่งเป็นฐาน ประมาณ สี่ห้า ฐานอะไรเงี้ยเล่นกันสนุกสนุกเตะชนคานจับกลุ่มเดาะบอลอะไรเงี้ยเตะมุมเข้าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเงี้ยแล้วก็ต่อด้วย possession หน่อย
วันนี้โค้ชสอนแท็กติกอะไร พิเศษเพิ่มเติมไหมครับ
วันนี้ possession น่าจะได้เยอะเลยฮะเขาเขาจะเน้นเรื่อง การยืนรับบอลระยะในการรับบอล ไม่ควรแบบ โถมไปใกล้กันมากเกินไปอะไรเงี้ยให้ให้ให้ อยู่ใน position ที่ดีที่สุด เขาก็พยายาม ยกตัวอย่างในในสนามให้ดูอะไรเงี้ยฮะ
ก็วันนี้ก็อยู่ ร่วมซ้อมกับทีมมา หลายวันแล้วเนาะในแคมป์เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ความรู้สึกอืม
ก็ก็รู้สึก โอเคนะรู้สึกว่าได้ได้ได้ประสบการณ์ได้ได้เรียนรู้หลายๆสิ่งในในในแคมป์นี้ค่อนข้างเยอะเลย อย่างอย่างเช่นวันนี้คือการซ้อม position วันนี้มันมัน เห็นได้ชัดมากเพราะว่าซ้อมแบบเต็มรูปแบบเลยกับทีมชุดหลักเขา จะเป็น เริ่มเหมือนจะเริ่มรู้รู้จังหวะของ ฟุตบอลญี่ปุ่นแล้วว่าจะเป็นอย่างนี้จังหวะ เข้าบอลเขาจะเข้าจังหวะนี้เลยอะไรเงี้ยจังหวะช่องในการจ่ายบอลรับบอล สปีดบอลอะไรเงี้ยก็ก็ก็เริ่ม เริ่มคุ้นเคยมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะประมาณ สองสาม วันก็ขอให้ พยายามตักตวงนะครับเอาประสบการณ์นะครับในการร่วมซ้อมกับ เจลีก ทีมในเจลีกของญี่ปุ่นนะครับไว้ด้วยเยอะๆนะครับ